คนอู่ทองได้
อูทอง
ชื่อชื่ออะไรชื่อนิ่มนะนิ่มนะ
พี่นิ่ม
นิ่มอู่ทอง
อ๋อนั่นเป็น เอฟ ซี เขาเลยเหรอ
รู้
เอานี่ครับกำลังเตรียมสถานที่นะฮะ
รู้มากรู้เยอะ รู้เยอะ
เตรียมโต๊ะละเจ้าที่โตต้ากำลังเตรียมโต๊ะนะฮะ
ติดตามรู้เยอะ คนอู่ทอง เดี๋ยวก็มาเมื่อวันนี้
ก็ ช่วงนี้นะครับจองผ่านแอดมานาก็ ลดเหลือตัวละห้าสิบนะฮะจากตัวละร้อย หยอกหยอกหยอก นี่นะฮะ ทางทีมเจ้าที่กำลัง กางโต๊ะนะฮะ
รถทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ยวะเนี่ย
เช็ดทำความสะอาด
นี่ไปมีเจ็ดนี่ โอ้ ก็ตามมึงเลย ทำไมมันเยอะขึ้นวะ
โต๊ะทั้งหมดกี่ตัวพี่
สามร้อยครับ
โต๊ะสามร้อย
เก้าอี้เก้าอี้สามร้อย
โอ้สามร้อย พื้นที่บรรจุคนได้กี่พันครับ
โอ้โหไม่แน่ใจนะ
ถึงหมื่นไหม
<laughs>
แต่โต๊ะเอามาสามร้อยเนาะโอ้โต๊ะพอดังไหมเนี่ยสามร้อยเนี่ยโอ้โห
นี่นี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่ที่นี่มีศูนย์ป่ะครับ
ไม่มีครับมีมีเป็นเป็นศูนย์ทดลองขับเฉยๆ โชว์รูมยังไม่มีเป็นศูนย์ศูนย์เอารถ
อืม
test drive มาให้ลูกค้าลอง
เออน่าจะรู้จักที่สุคุณสุภชัยนะนะ รู้จักกันนะ
สุขใจแล้ว
สุภชัยสาขาท่าเรือใช่ไหมเขาสาขาท่าเรือป่ะ
สวัสดีครับ
สาลูกแก
อ๋อพี่โหนก
นี่สุภชัย
อ่า พี่โหนกพี่โหนก
รู้จัก แกเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
แต่แกบอกให้ไม่ให้บอกใครนะแกอาย
ได้ไหม
<laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกพี่สุภชัยฮะ อ่านี่ครับบรรยากาศหน้าเวทีฮะ เอากำลังกางโต๊ะกางเต็นท์นะครับ จัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ได้เลยครับ
เนี่ยได้ได้นาทีเนี่ยที
โอ้เรือคนละไม้
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เปียกนี่แหละ ก็ข้าวสุปริยา
อ่ะเวที
ไม่ใช่นี่วงดนตรีเขา
กำลังเตรียมอยู่นะฮะ
เอฟ ซี เหรอ วงซี
นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้หน้าเวทีก็ เจ้าที่โต๊ะสามร้อยตัว โต๊ะนี้ต้องทำยังไงถึงอ่ามามานั่งนั่งได้เลยไหมหรือว่าต้องลงทะเบียนก่อนนี่ยังไงฮะ
นั่งได้เลยครับ
นั่งได้เลยเนาะ
ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรครับ
เออใครมาก่อนนั่งก่อนได้เลยใช่ไหมฮะ
มาก่อนได้ก่อน ใช่ครับ
อ่าเนี่ยมาก่อนนั่งก่อน
เนี่ย นี่ อาหารวางไว้นี่ก่อนนะ ผมอันนี้เดี๋ยวทิ้ง
อ๋อ
ถ้าหิวก็กินได้เลยนะ
ก็นี่ครับโต๊ะ ก็มาก่อนนั่งก่อนนะฮะ เราต้องไปจองกันหน้า โต๊ะสามร้อยตัว นะฮะมาก่อนนั่งก่อน น่าจะเขินมากกว่าอ๋อใช่แกเขินครับ จองให้คุณเสกสรรด้วยนะแอด อ๋อ ต้องให้พี่เกียงจองให้เดี๋ยวผมจะบอกพี่เกียงให้ครับ เดี๋ยวบอกพี่เกียงให้เอา ห้าตัวเนาะ แถวแรก แกเขินนะครับแกเขิน จริงๆแกเขินไม่ใช่แกอายนะแกเขินใช่ใช่
ต่อให้มันมาเช็ดรถเลยนะพี่ต๋อง
อ้าวฝนหยุดแล้วครับทุกคนฟ้าแจ้งแล้วนะครับ นะฮะอากาศเย็น อากาศเย็นนะฮะ โอ้ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่แล้ว เมื่อกี้ฝนตกนะฮะ ตอนนี้ละอองฝนหายไปแล้ว เป็นอากาศเย็น
ช่วยกูหน่อยไม่ออก
ตรงนี้มีแยะเลยอะไอ
ผมอื่นหรือเปล่า คนละคนละคนละยี่ห้อป่ะ
ทำไมเช็ด
เนี่ยฮะบรรยากาศเลย สามร้อยตัวครับเก้าอี้สามร้อยตัวนะฮะ
ไปเก็บครับป้า จองเลยครับ ได้เลยครับ
ยี่สิบครับใครอยากจองที่นี่ยี่สิบบาท
แอดมานารถตู้ขนอุปกรณ์เครื่องดนตรีของใคร
ป้าเล่นเลยยี่สิบเนี่ย
ของวงครับผมของวงนี่นะฮะ
พอตัวโอ้โหไอ้เหี้ยเกือบหมด
มาแล้วกำลังขนขึ้น เวที
ไม่ต้องพึ่งพากันได้
ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งพาแล้วป้าก็ใหญ่พอตัว
เก้าอี้สามร้อยตัวตั้งห่างๆ อ่ะมารอดูว่ามีกิจกรรมอะไรนะฮะ วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะฮะเปิดจองรถในงานเนาะของโตโยต้า นี่ครับ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานครับเจ้าที่กำลัง จัดพื้นที่
ไม่ได้หรอกไม่มีนะ
พี่แสบพี่แสบไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเองค่ะ
ไปเช็ดรถไปเช็ดรถไปเลยไม่ต้อง
ทำหมด
ไปเช็ดรถ นั่นแหละไปรอเช็ดรถไป
บอกแล้วว่ามึงมาช้าไง
เขาบอกจองได้เลยใครมาก่อนจองเลยใครได้เลย พี่พี่พี่เขาบอกให้จองให้พี่เสกเขาบอกจองให้จองให้ให้จองโต๊ะให้เขาหน่อย
ขอให้ข้างนั้นไปเพื่อนนึงให้มันไป
หาเชือกฟางมามัด
อ๋อ
เพื่อนนึง
เอาจะเอาข้างๆตรงกลาง